สวัสดีค่ะพบกับข่าวประจำวันผ่านทาง KKC ขอนแก่นเคเบิลทีวีกับดิฉันมัติกาคละจิตและนี่ก็คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจของเราในวันนี้ค่ะ ชาวบ้านก็คือตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจำนวน 35 ครัวเรือนต้องอพยพมาอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองเพื่ออาศัยชั่วคราวหลังถูกน้ำท่วมสูงถึงกว่า 2 เมตรมานานกว่า 2 สัปดาห์แล้วขณะที่พระสงฆ์ภายในวัดท่าประทายต้องใช้เรือออกบิณฑบาตทุกเช้าตามกิจวัตรของสงฆ์แม้จะประสบภาวะน้ำท่วมวัดก็ตาม หน่วยงานภาคเอกชนจังหวัดขอนแก่นร่วมบริจาคถุงยางชีพเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อย่างต่อเนื่องขณะที่โรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มขึ้นเป็นวันละ 46 ล้านลูกบาศก์เมตรจึงทำให้น้ำได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านขยายวงกว้างมากขึ้น นี่คือสภาพน้ำท่วมล่าสุดที่ทีมข่าว KKC ขอนแก่นเคเบิลทีวีได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 เพื่อบินสำรวจดูสภาพปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นประกอบด้วยอำเภอท่าพระอำเภอบ้านแฮดอำเภอมัญจาคีรีอำเภอน้ำพองและระดับน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ซึ่งขณะนี้พบว่าน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของชาวบ้านขยายวงกว้างมากขึ้นโดยเฉพาะบางหมู่บ้านต้องใช้เรือท้องแบนสัญจรไปมาแทนเพราะถนนถูกตัดขาด ส่วนระดับน้ำในลำน้ำพองพบว่าปริมาณน้ำเกินกักเก็บหลังโรงไฟฟ้าพลังน้ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้เร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มขึ้นอีก 3 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็น 46 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจากปกติ 43 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันจึงส่งผลให้เอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของชาวบ้านที่อาศัยอยู่พื้นที่ใกล้เคียงซึ่งบางหมู่บ้านถูกตัดขาดจนไม่มีไฟฟ้าใช้และน้ำดื่มบริโภค นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าจากการประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำจังหวัดขอนแก่นแบบรายวันพบว่าระดับน้ำในแม่น้ำชีวันนี้ปรับสูงขึ้นอีก 30 เซนติเมตรที่ประชุมจึงได้มีมติเห็นชอบโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเพื่อเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยที่อาจเกิดขึ้น จึงแจ้งเตือนให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ราบลุ่มสองริมฝั่งแม่น้ำชีและลำน้ำพองเร่งอพยพขนย้ายสิ่งของมีค่าไว้ในที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายพร้อมติดตามผ่านทางวิทยุกระจายเสียงประจำท้องถิ่นเสียงตามสายหอกระจายข่าวประจำหมู่บ้านและเครือข่ายวิทยุสมัครเล่นสถานีวิทยุโทรทัศน์และเคเบิลท้องถิ่นให้ครอบคลุมทุกพื้นที่หากสถานการณ์น้ำเพิ่มสูงขึ้นและอาจเป็นอันตรายต่อประชาชนให้ดำเนินการอพยพไปสู่ในที่ปลอดภัย ขณะที่นางการดาวมณีผู้อำนวยการฝ่ายกิจการบรรษัทและรัฐสัมพันธ์บริษัทเทสโก้โลตัสจำกัดสาขาขอนแก่นได้นำถุงยังชีพประกอบด้วยข้าวสารอาหารแห้งอาหารกระป๋องน้ำดื่มและยารักษาโรคจำนวน 1,500 ถุงรวมเป็นเงินมูลค่ากว่า 300,000 บาทมามอบให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่นอีกด้วย ค่ะและนี่ก็คือประเด็นข่าวที่น่าสนใจของเราในวันนี้ที่ทางทีมข่าว KKC ขอนแก่นเคเบิลทีวีได้นำมาเสนอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมดิฉันพร้อมทีมข่าวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ตามจิตวัตรของสงฆ์แม้จะประสบภาวะน้ำท่วมตะ <laughs> โอ้ยพี่ขอโทษมือศูนย์ น้ำท่วมวัดก็ตาม อ่านจะได้ก็อ่านผิดตลอด น้ำท่วม หน่วยงานภาครัฐเอกชน <laughs> ภาครัฐเอกชน ไว้สมองข่อยกลับบ่เฮอ หน่วยงานภาคเอกชนจังหวัดขอนแก่นเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มขึ้นวันละ36มาตรเศษหน่วยกูศูนย์ มันสิมาบ่ได้ยักเทียวเว้ย หายตกเป็นเหยื่อมาแล้วหลายราย เอาไม่นุยเอาไม่ศูนย์เว้ย บ่ได้จักเทื่อเว้ยเฮ้อ
อ่านข่าวแถลงคนอื่นต้องได้อ่านข่าวถูก
<laughs> เอาไหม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  ฮะ แล้วตั้งสติก่อน ชาวบ้านพะคือตำบลพลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นจำนวน 35 ครัวเรือนต้องอพยพมาอยู่บนถนนเลี่ยงเมืองเพื่ออาศัยชั่วคราวหลังถูกน้ำท่วมสูงถึงกว่า 2 เมตรนานกว่า 2 สัปดาห์แล้วขณะที่พระสงฆ์ภายในวัดท่าปะทายต้องใช้เรือออกบิณฑบาตทุกเช้าตามจิตวัตรของสงฆ์แม้จะประสบภาวะน้ำท่วมวัดก็ตาม นึกว่าเดี๋ยวเข้ามาถึงได้นึกว่าเข้ามาถุงเลยนะ <laughs> ว่าแล้วว่าน้ำส้วมถุง นายทองดีวงคำซาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านพระคือหมู่ 16เอ้ย คันพิษกับพิษเลยได้บานศูนย์เลย นายทองดีวงคำซาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพระคือตำบลเอ้ย ศูนย์คันพิษกับพิษเลยได้บานนะ
จ้า
นายทองดีวงคำซาวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านโอ้ยพี่ขอโทษ
3 2 1
การเกษตรของชาวบ้านได้รับความเสียหายขยายเป็นวงกว้างเพิ่มมากขึ้นโอ้ยกูศูนย์ กูศูนย์กูศูนย์
3 2 1
เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยเดินทางมาเยี่ยมเยือนคณะผู้บริหารวิทยาลัยปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นโอ้ยยังไม่เด้อ
เอา
ตกใจ เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยเดินทางมาเยี่ยมเยือนผู้เยี่ยมเยือน
อัครราชทูต
เอาไหมเด้อเอกอัครราชทูต
3 2 1
นางคริสตี้แอนคานีเอนเคนนี่วะ
คริสตี้
นางคริสตี้แอนเคนนี่ อ่านยากใครนี่เว้ย นางคริสตี้เอนเคนนี่เอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยโดยได้รับการตบ <laughs> ได้รับการตบ ทำไม นางคริสตี้เอนเคนนี่เอกเอาเห็นบ่
แอน
แอนโดยได้รับการตอน <laughs> เอาไม่ ซื้อมีนี่ไม่ต้องอ่านแล้วเด้อเอาไม่เอาหมองไม่เลย
พร้อมคณะเดินทาง
เอกอัคร โอ้ยอยากหัวจะควง อ่านกับว่าถึก ทิศทางของประเทศสหรัฐอเมริกาที่มีต่อประชาคมเศรษฐกิจโอ้ย
ไม่ จบอีกเร็วเร็ว
โอ้ยคุณเลยอยากหัวตะขวางสมองกลับอีหลีอ่านผิดอ่านถืออยู่นี่เว้ย ขนาดซ้อมแล้วซ้อมอีกก็ยังอ่านผิดอยู่